สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Stumble Guys นั่นเองนะครับโอ้โห อะไร ตอนนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาในทัวร์นาเมนต์นะครับ Legendary นะครับ Legendary นะครับ Block Dash นะครับ ซึ่งผมกำลังรอผู้เล่นอยู่นะครับในตอนนี้ จะครบแล้วจะครบแล้ว มีชื่อเสียงเนี่ย เอาเลย สุ่มสุ่มสุ่มแต่มันก็ล็อกอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแคร์อะไรมันหรอก มาละ <laughs> นี่นะครับผมเคยเล่นหลังไมค์มาก่อนครับ โอ้ยหลบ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  หลบ และนี่ก็เป็นการเล่นเกมครั้งแรกของผมนะครับ ที่ลงคลิปนะครับ ไม่ได้ครั้งแรกหรอกครับ แต่ว่า ทำเป็นคลิปจริง ๆ จังๆครับ ครั้งแรกนะครับ โอ้ย มีใครสอยอะไรกันเนี่ย กระเด็นไปนู่นเลย โอ้ย มีคนพิมพ์ GG ด้วย ผมพิมพ์ตามเอา กดพิมพ์ไปแล้วแต่มันไม่ยอมพิมพ์ให้ เฮ้ย ใครมันต่อย โอ้ย ถอยกลับมานะครับ เวลาไปแล้วให้ถอยกลับมา ต้องตรงช่อง No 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 เฮ้ย เล่นใหม่ดีกว่า อยากเล่นจังเลย อยากเล่นใหม่ โอ้ย แค่เหลือ25เนี่ย โอ้ย เพชรเหลือ25เล่นไม่ได้ละ โอ้ What 30เพชร เฮ้ย มันกดเข้าไม่ได้ เออ ไม่ต้องเข้าไปละ โอ้ย เข้าได้ละ ออกออกไปเถอะ เอางั้นตอนนี้นะครับ ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะมีpart 2นะครับ บ๊ายบาย